ชายคนนี้นำเงิน1 ล้านบาทลงทุนกับบริษัทแห่งหนึ่งที่อ้างว่าเป็นผู้ลงทุนรายใหญ่คริปโตเคอเรนซีหรือสกุลเงินดิจิตอล แต่สุดท้ายเขาสูญเสียเงินทั้งหมดภายในเวลาเพียง 5 เดือน ปุญญวิทย์นำเงินล้านไปลงทุนเพราะเห็นหนึ่งในแม่ข่ายของบริษัทแห่งนี้โพสต์ไลฟ์สไตล์ชีวิตที่ค่อนข้างสุขสบายเกือบทุกวัน เขาจึงทักแชทถามและถูกชักชวนให้ลงทุนคริปโตเคอเรนซีแบบไม่ต้องเทรดเองเพียงแค่นำเงินไปลงทุนกับบริษัทก็รอรับกำไรทุกเดือนโดยอ้างว่าเงินที่สมาชิกลงทุนจะนำไปเทรดใน Exchange ชื่อดัง เขาบอกว่าบริษัทมีหลายแพ็กเกจให้เลือกยิ่งลงทุนมากกำไรก็ยิ่งมากเช่นหากลงทุน 3,000 เหรียญสหรัฐหรือราว 100,000 บาทขึ้นไปจะได้กำไรเดือนละ 24% ลงทุนครบ 11 เดือนกำไร 200% แต่กำไรที่ได้บริษัทจ่ายเป็นสกุลเงินดิจิตอลชื่อเหรียญ USDT จำนวน 80% ซึ่งแรกๆสามารถนำเหรียญ USDT ไปขายใน Exchange อื่นได้แต่ต่อมานำไปขายเพื่อแลกเปลี่ยนเป็นเงินไม่ได้เพราะบริษัทให้เพียงตัวเลขปลอมๆในเว็บไซต์ของบริษัทเองแต่ไม่ได้โอนเหรียญ USDT ให้จริง ส่วนสกุลเงินที่บริษัทสร้างขึ้นมาก็ไม่สามารถนำไปใช้ใน Exchange อื่นได้
เขาจะใช้วิธีการโพสต์ในโซเชียลแต่ไม่ได้โพสต์ในเชิงลักษณะเชิญชวนให้มาลงทุน แต่จะโพสต์ไลฟ์สไตล์ของคนที่เป็นผู้นำในทีม ว่าชีวิตเขาดีขึ้นยังไง เราก็เลยเกิดความสงสัยว่าเขาไปทำอะไร พอเราสงสัยว่าเขาไปทำอะไร พอเราไปถามเขาก็เข้ากับดักเขาเขาก็จะเล่าให้ฟังว่าไอ้บริษัทเนี้ยเขาจะให้เงินเราให้เราเอาเงินมาลงทุนกับเขาแล้วหลังจากนั้นเขาก็จะเอาเงินของเราเนี่ยไปลงทุนในตลาดดิจิทัลไปตลาดสกุลเงินพวกคริปโตอะไรต่างๆ ซึ่งเรามีความสนใจในตลาดคริปโตอยู่แล้ว เราเคยเทรดเองอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเราเทรดเองเราขี้เกียจเทรดไง เราไปฝากเขาเทรดให้เราลงทุนแล้วเหรียญที่เขาคืนมาในแพลตฟอร์มเขาอะซึ่งเป็นรูป USDT ปลอมอะ USDT ทิปอะ เพราะว่าที่ผมใช้คำว่าทิปเพราะอะไร เพราะว่ามันอยู่ในแพลตฟอร์มมันถอนออกมาใน Binance ไม่ได้ เพราะเขาไม่ได้ปล่อยเหรียญมาให้
นริศราเป็นอีกคนที่สูญเงินไป1 ล้านบาทเธอถูกชักชวนจากเพื่อนที่ทำงานเก่าให้ลงทุนคริปโตเคอเรนซีแม้จะรู้จักสกุลเงินดิจิตอลอยู่บ้างแต่ไม่ได้รู้ลึกเมื่อมีบริษัทที่รับลงทุนเทรดให้และให้กำไรสูงเธอจึงสมัครเป็นสมาชิก
ผลตอบแทนที่ได้เขาแจ้งว่าจะเป็น 220% ต่อ 11 เดือนแพ็กเกจ พอลงทุนไปตั้งแต่เดือนมิถุนาบริษัทเริ่มหยุดจ่าย เดือนพฤศจิกาวันที่ 7 ทีนี้เราก็เริ่มมีการทักท้วงไปที่แม่ทีมคนที่แนะนำเรามาเขาก็ให้คำตอบเราไม่ได้อย่างเงี้ยค่ะก็เลย รวมตัวกันเพื่อที่จะมาแจ้งเจ้าหน้าที่ให้ช่วยในเรื่องของการหยุดหลอกลวงคนอื่นแล้วก็ ช่วยในเรื่องของการบล็อกตัวเงินแล้วก็คืนกับผู้เสียหาย
ตอนเราเริ่มลงทุนเรารู้จักคริปโตเคอเรนซีไหมฮะ
เริ่มรู้จักค่ะเริ่มรู้จัก
เข้าใจมันดีแค่ไหน
ไม่ได้มีความรู้เยอะขนาดที่จะเข้าใจลึกซึ้งแต่ก็รู้สึกว่าถ้าเกิดว่ามีบริษัทที่เป็น trader แทนเราน่าจะดีแล้วก็ปันผลได้ดีแล้วก็มีความ น่าเชื่อถืออะค่ะ
กฤษอนงค์สุวรรณวงศ์ผู้ก่อตั้งองค์การต่อต้านแชร์ลูกโซ่นำผู้เสียหายเข้าร้องทุกข์ต่อกรมสอบสวนคดีพิเศษหรือ DSI กล่าวหาว่าบริษัทนี้ก่อตั้งขึ้นจากกลุ่มคนเดิมๆในเครือข่ายแชร์ลูกโซ่ OD Capital ที่ถูกจับกุมข้อหาฉ้อโกงเมื่อปี 61 แล้วได้ประกันตัว จากนั้นปี 63 ได้ตั้งบริษัทใหม่ขึ้นมา ต่อมากลางปี 64 เปลี่ยนชื่อบริษัท และเดือนธันวาคมปี 64 เปลี่ยนชื่อบริษัทอีกครั้งไม่เน้นโฆษณาในสื่อออนไลน์ เพราะถูกตรวจสอบได้ง่าย ตอนนี้มีผู้เสียหาย 64 คน มูลค่าความเสียหาย 59 ล้านบาท เข้าขอความช่วยเหลือจาก DSI แต่ยังมีอีก 6,000 กว่าคนที่ยังไม่กล้าแจ้งความ
ซึ่งที่ท่านบอกว่ามันไม่ออกสื่อทั่วไปเพราะมันทำผิดมันรู้แล้วไงว่าถ้าออกสื่อทั่วไปมันจะเป็นยังไงมันก็ไปทำในกลุ่มลึกกว้างขึ้นแต่ก็เป็นความเสียหายที่มองว่าไม่มีใครจับต้องเขาได้เพราะเป็นสกุลเงินดิจิตอล ในมูลค่าความเสียหายที่มาแสดงตนในวันนี้นะคะที่กล้าแสดงตนเพราะว่ากลัวจะไม่ได้เงินคืนคือ64ท่าน59ล้านบาทณตรงนี้แต่ว่าในกลุ่มจริงที่รออยู่เนี่ย 6,000 กว่าคน 6,000 กว่าคนที่ยังไม่กล้าแสดงตนเพราะมีการข่มขู่ว่าถ้าแจ้งความก็แจ้งไม่ได้แล้วก็ไม่ได้เงินคืนนั่นคือพื้นฐานของมันนี่เกมแชร์ลูกโซ่ที่ผู้เสียหายยังรออยู่รอว่าจะได้
พันตำรวจตรีวรนันท์ศรีล้ำผู้อำนวยการกองบริหารคดีพิเศษและรองโฆษก DSI บอกว่าช่วงหลังคดีแชร์ลูกโซ่ซับซ้อนขึ้นใช้เทคโนโลยีและรูปแบบสกุลเงินดิจิตอลในการชักชวนอีกทั้งบริษัทนี้พยายามไม่โฆษณาในโลกออนไลน์แต่ใช้วิธีชักชวนแบบปากต่อปาก
ช่วงหลังเนี่ยนะครับคดีที่เกี่ยวกับกรณีกล่าวหาในเรื่องของแชร์ลูกโซ่นะครับหรือว่าเป็นเรื่องการกู้ยืมเงินที่เป็นการฉ้อโกงประชาชนเนี่ยช่วงหลังก็จะมีแนวโน้มที่รุนแรงขึ้นนะครับแล้วก็มีการ เขาเรียกว่ากระทำความผิดที่ซับซ้อนขึ้นใช้ระบบไอทีเข้ามาเกี่ยวข้องระบบการเงินซับซ้อนขึ้นนะครับซึ่งเรื่องนี้ก็มีลักษณะที่ส่อไปในทางลักษณะอย่างนั้นเหมือนกัน จากการที่ได้พูดคุยกับทางผู้เสียหายหลายท่านนะครับ กรณีนี้ไม่ได้เป็นลักษณะที่เป็นการโฆษณาบนเว็บไซต์หรือว่าโฆษณาประชาสัมพันธ์ทั่วไปแต่เป็นลักษณะของการสื่อสารกลุ่มต่อกลุ่มปากต่อปากเป็นหลักนะครับเพียงแต่ว่าจำนวนคนที่เกี่ยวข้องเนี่ยค่อนข้างกว้างเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นบางทีเราอาจจะไม่ได้เห็นข้อมูลพวกนี้ในสื่อมากนัก
ผู้เสียหายที่ร้องทุกข์ DSI ตอนนี้มีเพียงจำนวนที่น้อยเพียง 64 รายเท่านั้นซึ่งพวกเขาบอกว่าในกลุ่มสนทนาแอปพลิเคชัน Telegram ที่เป็นสมาชิกลงทุนกับบริษัทนี้มีมากถึง 6,000 กว่าคน สันติวิธีพรหมบุตรสำนักข่าวไทยอสมทรายงาน